Hi students, Spelling Clips by ครูสุธีราเย็นฉ่ำ This is the fifteenth clip. This is the fifteenth clip. What is your job? What is your job? My job is teaching. My job is teaching. I am a teacher. I am a teacher. อ่ะวันนี้เราก็มาถึงคลิปที่ สิบห้า แล้วนะคะ ไม่ยากเลย คำศัพท์ไม่ยากเลย อเบออบ อเบออบ เราไปหาตัวพยัญชนะมาผสมคำกันดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ อเบออบ อบ คืออบ คอบ เห เหอบ ฮอบ เจ เจอบ job เร เรอบ rob Hob hop job rob ขออธิบายเพิ่มเติมนะคะ จากภาพ cob แปลว่าข้าวโพดค่ะ hob แปลว่าที่ครอบบนเตาแก๊ส job งานค่ะ ส่วน rob แปลว่า ปล้นค่ะ ข้าวโพด ที่ครอบเตาแก๊ส งานแล้วก็ปล้น จำคำศัพท์ได้ไหมเอ่ย ลองมาทวนกันดูนะคะ Cob cob hop hop job job rob rob ตัวอย่างมีให้วันนี้สี่คำนะคะ นักเรียนสามารถไปนำพยัญชนะต้นมาใส่กับสระอเบออบได้เลยค่ะ แล้วก็ลองฝึกเสียงดู ถ้าลืมเสียงนะคะ ตัวอักษรตัวไหนก็แล้วแต่ ย้อนกลับไปดูคลิปของครูได้ค่ะ สำหรับวันนี้ goodbye ค่ะ